สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูตัวขาเมาส์ Hydra ก็อันนี้เป็นงานจำลองแบบมาจาก Evolution Gear มั้ง เป็นอลูมิเนียมครับ มาก่อนของจริงอีก ก็จะเป็นขายกสูงนะครับ อันนี้จะเป็นราง Picatinny ทั้งสองตัว แต่ว่าจะต่างระดับกันอยู่ประมาณนิดนึง ตัวน็อตก็จะใช้น็อตล็อกแบบนี้สองตัวกับขาราง ก็ตัวเมาส์มันก็จะประมาณนี้ครับ มีโลโก้ GBRS อยู่ สวยทีเดียว ก็การล็อกก็ใช้หกเหลี่ยมไขไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขามันไว้หนีบ ตรงนี้จะมีช่องก็คือสามารถที่จะเอาตัวสายไฟเนี่ยร้อยเข้าไปได้ครับ พวกสายไฟเลเซอร์ อย่างนี้ครับ ก็คืออันนี้ผมใช้เลเซอร์อยู่ด้านบนตรงนี้ ก็จะร้อยเข้าไปด้านนี้ แล้วก็เอาตัวเลเซอร์มาวางไว้ด้านบน ก็เพิ่มความเรียบร้อยในการใช้งาน เขาใช้แบบนี้เปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเออมันก็ใช้ได้แหละ ก็เอาเลเซอร์มาติด โอ้ย หลุด เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาตัวสวิตช์ไปใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะสามารถใช้งานตัวเลเซอร์ที่เมาส์ด้านหน้าได้ ก็ข้อดีคือมันจะไม่ติดตัวนิ้วมือเราเวลาเราเปิดเลเซอร์นั่นเอง ก็เขาว่าอย่างนั้น ก็กดเลเซอร์ใช้งานได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ตัวของ Olight ส่วนน้ำหนักก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัม หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ประมาณนี้ครับ ไม่หนักมากก็เวลาใช้งานก็เอาตัว dot ไปไว้ข้างหลังหรือจะไปข้างหน้าอะไรก็แล้วแต่ครับ ลองดู แต่ว่าตัวตรงนั้นมันจะมีติ่งอยู่นิดนึง มันจะทำให้ใส่สองตัวไม่ได้ ความสูงมันก็จะประมาณ สามสิบสาม มิล สามสิบ สามสิบ มิล สามสิบเอ็ด มิลมั้ง ถ้าไม่ไม่แน่ใจประมาณนั้นครับ สูงจากตัวรางเดิม อันนี้ก็คือใช้กับขา Unity มันก็จะสูงโคตรๆไปเลย ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ไม่ติดหน้ากากเวลาใช้งานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะเล็งได้โดยที่ตำแหน่งหัวเราเนี่ยอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่ต้องขยับตัวตำแหน่งหัวเลย เห็นก็จะเห็นว่าเวลาเราโหลเรดี้แล้วยกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะใช้งานได้เลย โดยที่ตำแหน่งหัวอยู่ที่เดิมครับ ใช้งานสวิตช์ไฟใช้เลเซอร์ได้ปกติ แล้วก็ตำแหน่งตัวเลเซอร์ก็จะเห็นว่าจะไม่ไม่ติดตัว นิ้วที่บังอยู่ด้านหน้าครับ ก็จะสามารถใช้เลเซอร์ได้ ถ้าอย่างปกติก็คือถ้าเลเซอร์มันจะต้องอยู่ด้านหน้าใช่ไหม อันนี้คือเราเอาเลเซอร์ไว้ด้านหลัง ก็ไม่บัง แล้วก็เล็งโดยที่หัวไม่ขยับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องตัว คางที่เอาไว้ประทับ มันก็จะไม่โดนเท่านั้นเอง ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูครับ ตามลิงก์ด้านล่างครับ